อุทาหรณ์หนุ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้านานสามปี จากคนที่แข็งแรง วันนี้ร่างกายสุดทรมานมาก กินข้าวหายใจก็ยังไม่ทัน หนุ่มคนนี้เตือนว่าใครเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้เลิกเถอะ เพราะขณะนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เอ็กซเรย์ปอดแล้วพบว่ามีฝ้าอยู่เต็มปอดสองข้างเลยครับ พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า มีสารนิโคตินซึ่งเป็นสารที่มีความเสี่ยงอันตรายต่อร่างกายเหมือนบุหรี่จริงนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อคนสูบเองแน่ๆ คนรอบข้างที่ได้รับควันหรือได้รับกลิ่นของบุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายเหมือนกันครับ คนที่มีไว้ครอบครองถือว่าผิดกฎหมายนะครับ อันตรายของสารนิโคตินต่อร่างกาย สารนิโคตินเป็นสารเสพติดรุนแรง ซึ่งพบในยาสูบทุกชนิด บุหรี่ปกติที่สูบกัน รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ นิโคตินทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ทำให้ความดันสูงขึ้น ทำให้แผลหายช้า กระตุ้นให้เนื้อมะเร็งที่เสี่ยงอยู่แล้วโตเร็วขึ้น เป็นอันตรายต่อเด็กทารกแรกเกิด นิโคตินยังทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยลง ทำให้ไขมันในเลือดผิดปกติ ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารเราได้นะครับ ทำให้เกิดผลเสียในคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่ด้วย มีผลเสียต่อเด็กในครรภ์ และตัวนิโคตินเองก็เป็นสารเสพติดที่มีการติดที่รุนแรงด้วยนะครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ไฟฟ้า คิดว่ามันไม่อันตรายนะครับ แต่จริงๆอันตรายมากครับ ความเชื่อที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีแค่กลิ่นหอมๆ อันนี้ผิดนะครับ ความจริงก็คือเป็นกลิ่นจากไอของบุหรี่ไฟฟ้า ในในในไอที่หอมๆเนี่ยมีสารเคมีต่างๆ ซึ่งทำลายปอดเราได้นะครับ จนทำให้เป็นปอดข้าวโพดคั่ว หรือป๊อปคอร์นลังซึ่งรักษาไม่หายนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นแค่ไอน้ำที่เป็นควันขึ้นมาเฉยๆนะครับ มันเป็นไอระเหยของคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมีสารเคมีต่างๆ ออกมามากมายรวมถึงอนุภาคต่างๆ ที่เป็นโลหะเป็นพิษด้วยครับ หลายคนยังเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีนิโคติน จริงๆมันมีนิโคตินนะครับ มีมากด้วยเหมือนสูบบุหรี่จริงเลยครับ และสารนิโคตินเนี่ยเวลาสูบปุ๊บมันออกฤทธิ์ที่สมองภายในสิบวินาทีเลยนะครับ มันจะทำให้สมองของวัยรุ่นหรือคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเจริญไม่เต็มที่เสี่ยงให้ติดมากขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งสารนิโคตินเนี่ยถ้าสูบในระยะยาวๆขึ้นไปเนี่ยจะทำให้อารมณ์แปรปรวนขาดสติการพัฒนาการของสมองผิดปกติไปนะครับ สุดท้ายนะครับหลายคน ชอบบอกว่ามันเป็นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตราย จริงๆแล้วมันอันตรายเหมือนการสูบบุหรี่จริงๆเลยครับและก็การที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสูบไปมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนก็จะมีแนวโน้มไปสูบบุหรี่จริงๆอีกซึ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับเลิกบุหรี่กันนะครับเพื่อคุณและเพื่อคนรอบข้างคนที่คุณรักทั้งหมดนะครับ